ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND เก้า ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้าน สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND เก้า ตราค้างคาวดำ
ปวดที่ขา มันปวดแล้วมันมันปวดออกชาๆอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงอะ พอเดินไปสักสี่ห้าเก้าอะไรเนี่ยมันก็ต้องไปนั่ง เพราะมันปวดมันชา มันชามาก ชาแล้วมันจะมาตึงที่น่อง มันปวดคือว่ามันมันปวดมากเลยอะมันปวดลึกๆ ปวดแบบปวดบอกไม่ถูกอะมันปวด มากเลยอะความปวดนี่แบบเดินนี่มันต้องนั่งเลยอะนั่ง สักพักหนึ่งอะถึงจะเดินต่อได้ นั่นแหละ พอมากินยาค้างคาวดำตัวนี้มันก็เบาขึ้นมาเรื่อยทุเลาขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยเนี่ย แล้วพอมาเข้าแผงที่สามก็ยิ่งเบา เบาไปเยอะ พูดถึงอะเป็นมาสามสี่เดือนแล้ว จนพอดีก็พวกเพื่อนบ้านเขาก็มาฟัง ยาตัวเนี้ย แล้วเขาก็จดจดหมายเลขไว้ เขาก็บอกว่าลองโทรไปสั่งสิเขาว่างั้นเขากินกันเขาว่ามันถูกนั่นดีเนาะเผื่อมันจะกงกับโลกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออวันนั้นก็อยู่มาได้สองสามวันจะโทรหรือไม่โทรดี ตังก็ไม่พอว่างั้นก็รอตังไอ้เงินค่าข้าวออก พอ ลุงเงินตังเงินค่าข้าวออกก็เอาฟาดไอ้เบอร์โทรไปเลย ไปโทรสั่งพอดีเขาบอกก็ถามเขาว่าใช่เบอร์ไอ้ค้างคาวดำนี่ไหมเขาบอกใช่ แต่วันเนี้ยผมไม่หยุดเขาว่างั้นเขาบอกอ้าวถ้าลุงขึ้นอ่ะ ผมถึงจะไปส่งให้ได้เขาบอกทางนั้นอ่ะขอสั่งสองกล่องเขาว่างั้น แล้วเขาก็ตามมาส่งนั่นให้ ก็พอดีมากินข้าวแผงแรก แผงแรกก็เบา มันเบาปวดเลย เบาปวดเบาชา นั่นเลย พอมาเข้าแผงที่สองที่แรกแผงแรกเขาบอกให้กินให้กินเม็ดเดียว พอมาเข้าแผงที่สองโอ้มันเบาแล้วเนาะก็ลองขยับขึ้นมากินแผงละทีสองเม็ดเช้าเย็นอย่างละสองเม็ดเนี่ยมันก็เบามาทุกวันเนี้ยไปหาหมอเขาก็บอกว่ากระดูกทับเส้นเขาก็บอกว่าให้เราหยุดงานก็เราก็หยุดไม่ได้เราก็ต้องทำนาอะไรเงี้ย เราจะหยุดได้ไงก็มันเป็นงั้นเลยเราก็ไม่ได้หยุดเลยก็ นี่เนี่ยเขาให้เบอร์โทรมาเลยก็ลองสั่งมากินดูอ่ะเผื่อมันจะถูกมั่งถึงมันจะแพงก็ดีก็เราไปกินในยาชุดยาอะไรก็ยังว่างั้น แล้วมันก็เบามานี่แหละ หมอบอกเป็นกระดูกทับเส้น ที่มือที่อะไรที่ไม่ไม่เป็นจะเป็นที่ช่วงขาช่วงขาลงมาหาเท้ากินใหม่ๆอ่ะปวดโอ้โหปวดมากเลยพอดี เนี่ยสัจจะเขาบอกว่าถ้ามันปวดมากๆถ้ามันขับกินพาราสักสองเม็ดนึงเขาว่างั้นแล้วมันก็จริงแล้วมันก็หายนั่นไปแต่ก็พอมาเข้าแผงที่สองแผงที่สามมันก็ไม่ปวดแหละ มันก็ธรรมดา ตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ปวดเดินเหินคล่องไม่ปวดไม่อะไรหลังจากกินยา เอ็น ดี เก้า ค้างคาวดำอาการก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ดีขึ้นก็ฝากท่านผู้ชมที่ว่าใครเป็นโรคอย่างนี้หรือว่าปวดแข้งปวดขาอะไรเนี้ยก็กินยาค้างคาวดำตัวเนี้ยก็ดีและดีมากๆด้วยค่ะไม่ได้โกหก <laughs> อันนี้พูดจริงเลยแล้วก็เป็นนั่นเองรู้กับตัวเองเห็นกับตัวเองจริง
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านอย.ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ดยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ กล่องสีแดงค้างคาวสีดำ